iPhone หก เอส Plus เครื่องนี้นะครับ ก็ หลังจากสั่งรันโปรแกรมนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เป็นหน้า Recovery อ่า อ่าเพื่อที่จะทำขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการ Jailbreak นะครับ ก็ลูกค้าจะเห็นได้ว่า ตัวโปรแกรมจะบอกนะครับ หลังจาก กด Start ใช่ไหมครับ หลังจากกด Start ให้กดปุ่ม เปิดปิดกับปุ่ม Home ค้างไว้พร้อมกันนะครับ พอกดค้างไว้แล้วนะครับ มันจะมี สี่วินาทีนะครับ สี่วินาทีปล่อยมือจากปุ่มปิดเปิดนะครับ แต่ว่าปุ่ม Home ยังกดค้างไว้อยู่ กดค้างไปจนกว่า ตรงนี้จะลดเวลาจากสิบวิจนเหลือศูนย์นะครับผม อันนี้คือบอกบอกเป็นขั้นต้น เบื้องต้นไป นะครับ บอกเป็นเบื้องต้นไปให้ลูกค้าได้ ได้เห็นนะครับ โอเคนะครับ ต่อมา โอเค ต่อมาแล้วก็มาเริ่มกันเลยทีนี้ ก็หลังจากกด start นะครับ ผมจะกด start แล้ว กด start ปุ๊บ แล้วก็กด พร้อมกันนะครับ เหมือนเหมือนที่ผมบอกปุ๊บ อ่ะ ปล่อยมือจากปุ่มปิดเปิดนะครับ แต่ปุ่ม Home ยังกดค้างอยู่นะครับผม โอเค อ่า ปล่อยมือแล้ว เนี่ย แล้วเราก็รอนะครับผม โปรแกรมก็จะวิ่งนะครับ อ่า เพื่อที่จะ ทำการ อ่า รันทำการ jailbreak นะครับผม อ่า ขั้นตอนนี้ก็ ใช้เวลาพักหนึ่งนะครับ เราก็รออย่างเดียวนะครับผม ครับผม โปรแกรมก็จะวิ่งนะครับ ปึ๊บ ตัวเครื่องก็จะเปิดขึ้นมาเอง ก็มีตัวหนังสือเล็กๆวิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็รออย่างเดียวเลยนะครับ แล้วตัวเครื่องจะเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคครับผม เครื่องนี้นะครับก็ เหมือนทุกเครื่องที่ผ่านมานะครับ ก็ลูกค้าสั่งล้างเครื่องแล้วจำ Apple ID ไม่ได้นะครับผม ก็ ลูกค้าส่งมาปลดล็อกนะครับ ตัวนี้ปลดล็อกแบบ บายพาสแบบใส่ซิมนะครับ บายพาสใช้งานซิมนะครับ ตัวนี้ซิมลูกค้าใส่มาอยู่ขึ้นสัญญาณอยู่นะครับ คือหลังจากปลดล็อกก็จะใช้งานได้นะครับ โอเคนี่ครับ ติดล็อกหน้านี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนใช้ iPhone หก เอส Plus อยู่นะครับ แล้วติดล็อกหน้านี้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาน่ารักอย่างแน่นอนครับผม โอเค ทีนี้ก็ หลังจาก jailbreak เสร็จนะครับ ทีนี้ แล้วก็ ปิดตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือขั้นตอนต่อไป หลังจาก jailbreak ง่ายกว่านี้แน่นอนครับผม ไปดูกันเลยครับ ครับผมมาต่อนะครับ หลังจากที่ว่าเรา jailbreak เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้แล้วก็เสียบสายนะครับ เสียบสายเปิดโปรแกรมไว้นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมเช็คสถานะเฉยๆนะครับ ไม่ใช่โปรแกรมปลดล็อกนะครับ หลายท่านสอบถามเข้ามาว่ามันเป็นโปรแกรมปลดล็อกนะครับ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ เช็คสถานะว่าอ่ะมัน off มัน on ดูได้จากตรงนี้เลย แต่ที่จริงเราก็เห็นอยู่ว่ามันติดล็อกอยู่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับผม อ่าหลังจากเราเสียบสายเข้าไปนะครับ ผมก็จะสั่งรันโปรแกรมไปหนึ่งครั้งนะครับปึ๊บนะครับ อ่าหลังจากรันโปรแกรมปุ๊บเราก็รอนะครับ อ่าพอโปรแกรมวิ่งตัวเครื่องจะดับนะครับ แล้วเปิดขึ้นมาเองนะครับ ปึ๊บนะครับ มันจะเปิดขึ้นมาเองอย่างนี้นะครับ โอเค อ่าโปรแกรมแจ้งมาแล้วนะครับว่า เนี่ยตัวนี้แจ้งมาแล้วว่าทำการกดไอ้บายพาสบายพาสให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็รอรอตัวเครื่องเปิดขึ้นมานะครับ ปึ๊บครับผม โอเค เครื่องเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่มันก็จะจะยังโชว์ อ่าสัญญาณซิมมานะอ่าสัญญาณซิมมานะครับ แต่มันก็จะยังโชว์แบบนี้อยู่นะครับ เพราะว่าความจำ cache นะครับ โอเค โปรแกรมแจ้งสถานะมาแล้วนะครับว่า off นะครับ off แล้วนะครับ ไม่ติดล็อกแล้ว โอเค อ่า เมื่อกี้เป็นหน้าต่างอย่างนี้เนาะ อ่า กดเข้าไป เลือกภาษาที่ต้องการนะครับ ทีนี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ไม่ติดล็อกหน้านั้นแล้วนะครับ เด้งมาตรงนี้แล้วนะครับดำเนินการต่อนะครับ อ่า ตรงนี้ ภายหลังแล้วก่อน อ่า อันนี้ข้ามไปก่อนเดี๋ยวให้ลูกค้าไปตั้งค่าเอาเองนะครับ ตัวนี้ หลังจากบายพาสนะครับ การบายพาสที่เป็นการ jailbreak แบบนี้นะครับ แอปธนาคารบางธนาคารจะใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ แอปเกี่ยวกับการเงินนะครับ ส่วนมากจะใช้งานไม่สมบูรณ์นะครับ อย่างอื่นใช้งานได้ปกตินะครับ สมัคร Apple ID ใหม่ใช้งานได้เลยนะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ปึ๊บนะครับ ร้านหลานยาย ไอทีตั้งอยู่ในโลตัสสาขาศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ อันนี้เดี๋ยว เช็คจาก อ่า จี พี เอส เลยนะครับ นี่นะครับศรีสงครามนะครับ วันนี้ฝนตกด้วยวันนี้ โอเค ซิมนะครับ ซิมมานะครับ ซิมมา สัญญาณขึ้นนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม